สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Gunfight Arena นะครับผมท็อปสอดแห่ง Channel เกม G ทู G Gaming TV นะครับก็จะพามาดูปืนที่ผมใช้ทั้งหมดนะครับณตอนนี้ครับว่าปืนไหนดีที่สุดสำหรับผมนะครับอันนี้จะขอแนะนำปืนนะครับอ่าเริ่มแรกนะครับให้น้องๆที่เข้ามาเล่นแมปนี้นะครับแบบเป็นงานอดิเรกนะครับคิดว่าเออเบื่อแมปนี้แล้วมายิงซะหน่อยหรือมาโดนเขายิงครับปืนที่น้องจะต้องใช้แรกๆนะครับให้ทนใช้ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ไปก่อนนะครับไม่ใช่สิ เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง เมื่อน้องใช้ไปได้สักพักแล้วน้องก็จะต้องเก็บกระตังนะครับผมแนะนำ เอ เค สี่สิบเจ็ด จะพอใช้ได้นะครับอ่าแล้วคลิปนี้ผมจะใช้ตัวละครที่แสนจะขี้โกงตัวหนึ่งนะครับมันชื่อว่าตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมซื้อไว้สักพักแล้วครับเนี่ยแต่ไม่เคยใช้สักทีนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับมันเป็นตัวที่แบบน้อยๆอ่ะแล้วก็แบบเรียบๆนะครับมันชื่ออะไรนะเหมือนแมลงอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วครับมาเห็นไหมผมใช้ตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับมุมมองที่สามนะครับอันนี้คือกดให้ครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้เห็นว่าตัวผมที่ใช้เป็นยังไงนะครับมาไปกันเลยครับเดี๋ยวปืนล่ะปืนปืนปืนเดี๋ยวสาธิตใช้ เอ เค สี่เจ็ด นะครับอ่าดูครับปะเลียงน้อยเขาจะยิงไม่โดนครับแต่จะให้โกงจริงนะครับเราจะต้องเปลี่ยนสีตัวละครให้มันเป็นใสๆนะครับมาไปกันเลยครับมาแล้วครับเจอแมลงสาบเลยโหลดแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล เอ เค สิบเจ็ด โดนหัวเตียงสิครับไปไปต่อไปต่อครับยิงหัวระเบิด เอ เค สิบเจ็ด ครับผู้ก่อการร้ายเขาซ่อนเขาซ่อนเขาซ่อนยิงหัวเอามาดิเจอ เอ เค สิบเจ็ด นะโอ้โหกระสุนหมดอ่า เอ เค สิบเจ็ด ยิงเข้าไปยัดระเบิดเข้าไปคาบ้านอีกเออเอออย่างเงี้ยนะกลางล่มดีแล้ว กลางโล่เออเอ้ยโดนระเบิดนี่เน่หลบแบบดิจิตอลเอากระสุนก่อนข้อเสียของ เอ เค สี่สิบเจ็ด ก็คือกระสุนมันน้อยน้อยนะครับเห็นไหมให้น้องพยายามเล็งหัวนะเออดีมากครับเอาโอ้เอาอีกตาครับ เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับอ่ามาลุยเอาลืมหมุนลืมหมุนสล็อตเอ้ยไม่ใช่สล็อตเด็ เขาเรียกว่าที่สุ่มปืนครับโอ้โหแต่ผมก็บังคับยากเริ่มเปลี่ยนมุมมองครับเดี๋ยวตาหน้าแล้วกันโอ้โหผมไม่ชินนะเพราะมุมมองที่สามนี่เขาเขาทำแบบไม่เนียนนะครับแบบนี้เขายังทำไม่เนียนนะเดี๋ยวปรับก่อนครับแป๊บหนึ่งนะเป็น first person shooting เหมือนเดิมนะครับให้ไปกด reset ก็ได้มาไปต่อ เอ เค สี่สิบเจ็ด เอ้ยคิดอะไรมายิงหัวแตกคว้าระเบิดไปแล้วคว้างคว้างแบบ projectile ปิ้วเดี๋ยวให้ระเบิดทำงานครับเออโดนไปดิเออหัวระเบิดไปดิหัวระเบิดไปดิเห็นเห็นผมกดหน้าปืนลงไหมครับเวลามันเรายิงแบบเป็นชุดนะครับเออระเบิดไปดิเออเจอ เอ เค สิบเจ็ด หน่อยเออดักยิงดักยิงเออหัวหัวเออโดนเพื่อนแย่งนะครับไม่เป็นไรลุยไปเลยเอ้ยจะเอตัวเองจะเอตัวเองจะเอตัวเอง เอ้ย กลางโล่มันตรงนี้เหรอครับลงมาเอาเขาสลับเกิดจุดนั้นครับมาเราต้องไปตรงจุดนั้นนะครับจุดที่เราเคยเกิดนะครับ มากระโดดหน่อยพระเอกมา เอาปืนแทงหน้าปืนแทงหน้าเอ้ยปืนแทงหน้าหลบแบบดิจิตอล แล้วก็เอาปืนแทงหลัง เออเห็นไหมครับความโหดของ เอ เค สี่สิบเจ็ด กระโดดไปบ้านเขาก่อนนะครับอืม ด้วยที่ว่าตัวผมโกงด้วยนะครับเขาจะมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่ ต่อไปเดี๋ยว ผมไปข้างๆอาจจะเอจะเออยู่นี่ เอ เค สิบเจ็ด เอ้ยหลบจึ๊ก เอ้ยระเบิดหมดเออ โอ้ อู้ เลมอนมาสเตอร์ยิงผมทำไมต่อไปปืนนะครับเดี๋ยวผมรีบรีวิวก่อนปืน เอ็ม สี่ นะครับผมแนะนำนะอ่า เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ เอ้ยไม่ใช่ เอ็ม สี่ สี่สิบเจ็ด ปืนของเขาจะกระสุนเร็วมากนะครับเคยดูนะครับ ยิงยิงโอ้โอ้เร็วจนแบบโอ้โห ผมนี่ ลั่นไม่ทันนะครับไม่ใช่ลั่นไม่ทันเอ้ที่ผมกระโดดครับเพราะว่าเพื่อความเร็วครับ ความแม่นยำของการเล็งหัวมันจะแม่นยำสูงครับแต่ด้วยที่ลูกกระสุนมันเบาๆครับพอเราได้ปืนต่อไปครับต่อไปปืนที่โคตร โอ พี ปืนหนึ่งคือ พี เก้าสิบ ไปกันเลยโอ้โหใช้อ๋อผมได้ผมได้ป้อมปืนแล้ว ผมได้ป้อมปืนแล้วครับเดี๋ยวผมใช้ดูนะครับโอ้โห เลย เอ้ยระเบิดไม่ดีระเบิดอะไรล่ะระเบิดหัว เอามามารีบไปก่อนเพื่อนเพื่อนอยู่นี่เพื่อนเอ้ยกระสุนเขาเยอะนะครับห้าสิบนัดอ๋อไม่ลงมาครับ ลงมาไหมลงมาไหม เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผม reload ก่อน อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับวิ่งบนวิ่งไปวิ่งมานะเอออาจจะเอโอ้หลบหลบเออ เออกลางโลกก่อน แล้วก็ กลางไอ้กลางไม่สามารถวางสิ่งนี้กับพื้นที่นี้ได้โอ้ยจะสอนน้องอย่างดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปวางหน้าบ้านเขาก็ได้ครับอ๋อเพื่อนเหรออยู่ไหนอะ ผมวางตรงนี้แหละครับนี่คุ้มกันครับคุ้มกัน ระเบิดไป พี เก้าสิบ ครับต่อไปเอาอย่างรวดเร็วเลยปืนที่ผมแนะนำต่อไปคือ Badger น้ำผึ้งนะครับปาไปกันเลยลุย ลุยอยู่ไหนเอาเพื่อนยิงอยู่ไหนอีปืนแทงหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ เวลาน้องเล่นแนว เอฟ พี เอส นะครับอย่าหัวร้อนนะไม่งั้นน้องนี่จะยิงไม่โดนนะครับนี่ต้องแบบนี้ครับเฮ้ย ปืนนี้กระสุน damage เขาจะเบานิดนึงนะครับแต่ความแม่นยำ กำลังโม้อย่างดีความแม่นยำจะค่อนข้างแม่นนะครับอ่ะปืนต่อไป จี สิบเอ็ด นะครับนี่ ปืนข้อข้อเสียของปืนนี้นะครับคือเวลาเราเกิดนะครับไม่รู้มันจะ reload ทำไม เนี่ย reload โอ้โห เจอ minigun เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ minigun เหรอมา เจอกันหน่อยเจอกันหน่อยฮะ ยิงว้าวเลยผมนี่ยิงว้าวเลย เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน เพื่อน ผมนี่กลางโล่เลยไม่ใช่กลางโล่ อะไรวะเนี่ย เลเวลขึ้นสามสิบโอ้ยตกใจหมดไม่ได้เล่นนานนะครับอือเอาหน่อยอือเอาหน่อยเอาหน่อยเร็วเร็วเร็วเหลือสองนาทีจะรีวิวปืนอีกปืนหนึ่ง เอ้ยกดโอ้เออนี่พลังโล่ครับ เจอพลังโล่เนี่ยคว้างระเบิดไปแล้วคว้างระเบิดไปคว้างเออโอ้เจอปืน เจอปืนก็ยิงระเบิดอ่าต่อไป จี สิบเอ็ด แล้วต่อไปก็อีกปืนหนึ่งนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำนะไม่แนะนำเพราะอะไรไปดูกันเลยครับ มันลั่นกระสุนเร็วเกินไปครับความแม่นยำจะน้อยครับ ต้องยิงใกล้ๆจริงๆนะครับโอ้โหกระโดดกระโดดโอ้โหใครได้ยินเสียงคีย์บอร์ดผมนะครับจะรู้สึกเฮ้ยนี่ แล้วการลั่นกระสุนแบบมันเร็วมากและความแม่นยำน้อยครับ เราจะต้องยิงระยะเผาขนแบบนี้ เฮ้ยเหลือหนึ่งนาทีละปืนต่อไปปืนต่อไปที่ผมแนะนำนะครับคือคือปืนที่ผมมีอะ เอ อาร์ สิบ ครับโอ้โหอยากจะบอกว่า นิ่งโคตรเร็วโคตรเร็วโคตรแซดไม่ใช่ครับโคตรเร็วโคตรแซดอะไรนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอากดผิดเฮ้ยไปกดอะไรมาเนี่ย โอ้เฮ้ยผมไม่ งานงอกแล้วกดชิปใช่ไหม อ๋อเฮ้ย เฮ้ยเกมมันค้างเลยเนี่ยเอางานงอกเลยครับงานงอกเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหอะไรวะเนี่ย อ่ามาต่อนะครับเนื่องจากเมื่อกี้ไปกดอะไรไม่รู้หรือมันค้างนะครับทำให้แบบ ตอนตัดจังหวะไปครับอ่ะถึงไหนแล้วครับก็ถึง เอ อาร์ สิบ นะครับเดี๋ยวไปเล่นให้ดูเลยนะครับมา ก่อนอื่นจะเล่นนะครับเดี๋ยวผมกดหมุนฟรีก่อนนะครับหมุนฟรีก่อน คือยศที่ผมแบบอัพได้ก็คือ เกิดจากการหมุนฟรีดังนั้นครับ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับบอกตามตรงอ่ะ อ่าได้ตังค์มาตั้ง สองแสนห้าหมื่น นะครับโอ้โหเยอะเหลือเกิน อ่าในนี้มีคนเท่าไหร่อ่าเยอะพอครับมาไปกันเลยครับมา เอ อาร์ สิบ นะครับข้อดีของปืนนี้ก็คือเป็นปืนที่ค่อนข้างลั่นกระสุนเร็วมากแล้วก็ ความนิ่งไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับมันจะระยะปานกลางจะเห็นผลมากครับจนถึงระยะเผาเอ๊ะกำลังจะพูดเผาตูด เผาเผาขนครับระยะเผาขนนี่อุ้ยวัดได้หมดอ่าวัดได้ยังไงไปดูกันนะครับอ๋อแล้วผมก็ใช้ตัวละครที่แบบขี้โกงนะครับดูเห็นไหมครับนี่ กระจี๊ดหนึ่งนะครับกระจี๊ดยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับไป ไปเลยไป โอ้แมปไหนวะเนี่ยโอ้ยภาพสั่นอีกแล้วปิงเยอะแล้วเนี่ยโอ้แมปโอ้โหเพื่อนบินไปเลย เอ้าเกิดทางนู้นเหรือครับโอ้ยด้วยความที่ผมไม่ได้เล่นนานนะครับ มันเกิดทางไหนดิทางนี้เหรอโอ้โหคว้าระเบิด เฮ้ยมันกระโดดได้นี่อึ๊บเอ้ยยิง เฮ้ยเป็นยังไงบ้างครับนี่ นี่ triple kill triple kill ปาระเบิดล่อไปก่อนปิ้วปิ้วเอาหมดหมด เห็นไหมครับลูกกระสุนก็ให้เยอะนะครับยิงแบบเป็นชุดเลยครับแต่เราต้องยิงกดหน้าปืนต่ำครับข้อเสียคือมันดีด เอ้ยยิงยิงไปเฮ้ย ตอนนี้ผมได้แคมป์หน้าบ้านเขาแล้วนะครับ สุดยอดนะครับโอ้โหเพื่อนเล่น ไม่มีระเบิดเลยปาไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวน่าจะหมดละเอ้ยยังไม่หมดเออ อาจจะเอ๋ อาจจะ อ่าเพื่อนเปิดละยิงสเปซชุดโอ้ยยิงโดนไหมเนี่ยไม่โดนเลย เฮ้ยเหลือสิบเก้าอ่ะไม่เป็นไร อืมยิงอืม นี่แหละครับ เอ อาร์ สิบอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนทิศมั่งเปลี่ยนทาง เออนี่เอาเพื่อนฆ่าไปแล้วอ้าวไอตัวนี้ มายังไง เออเดี๋ยวเพื่อนก็ฆ่าละ ลบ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 โอ้โห น่าสงสารมันย้ายทีมเลยเนี่ยอยากย้ายไปยิง เฮ้ยกระสุนหมดเห็นไหมข้อเสียของ เอ อาร์ สิบ คือประมาณนี้นะครับอืมกระโดดไปเอากระสุนนะครับ เอ้ยโดดโดดปึ๊บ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 นี่ อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋โอ้โหยิงบอโดนเลย เพื่อนเอาไปหมด อ๋อยังไม่ย้ายเหรอระบบยังไม่ย้ายให้เลย ผมกลางอ๋อเสียของแล้ว มามาไปมาไปทางนี้ทางนี้เพื่อน กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางต่อไปเราก็จะต้องปีนขึ้นเพราะมันได้เปรียบอ้าวจุดปีนอยู่ไหนเออ ตกใจหมด กระสุนเหลือสิบเอ็ดนัดขอเอากระสุนก่อน เอ้ยเพื่อนแย่งกระสุน ข้อเสียของ เอ อาร์ ซี เอ้ย เอ อาร์ ซี กระสุนมันโอ้โหผมพยายามเล็งหัวตัวนั้นมันไม่ระเบิดเอาแม็กนับไปกินโอ้โห แล้วต่อไปนะครับก็เป็นปืนยอดฮิตในอดีตนะครับปืนที่ โอ พี มากๆครับในแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้ก็ปานกลางครับ เอ็ม หกสิบ แอล เอ็ม จี นั่นเองครับแต่ก่อนจะร้อยนัดนะครับโดนปรับ เหลือแปดสิบเอ็ดนัดครับมา เลยข้อดีของปืนนี้นะครับกระสุนเยอะ ยิงได้ต่อเนื่องครับ ไม่ต้อง reload ให้มากความครับไปเลย เอ้ยเห็นไหมครับ เราให้เน้นที่หัวนะครับเอ้ยนี่ผมก็จะใช้จุดได้เปรียบนะครับนี่แบบนี้ครับเออ เอาเขายิงผมไม่โดนนะครับเสียใจด้วยนะปาระเบิดโอ้โอ้ยโดนปืนแทงตูดแล้วก็มันอยู่หน้าบ้านเขานะครับ มามาเอ้าเอาอีกละ ไปไหมครับไปไหมเอ๊ะทำไมเมาส์เป็นอย่างนี้ เหมือนมันเลื่อนเลือกให้เลยนะครับอ่า เอ็ม จี ครับ เอ็ม จี หกสิบ ขึ้น โอ้โห หลบทำไมครับ เอ้ยเดี๋ยว เอาแม่งตรงนี้แหละเอ้ยแล้วก็ยิงสนับสนุนเอ้ยยิงเข้าไปลูกโอ้เสียงลายดัง ผมลืมปิดลายปาระเบิดไปแล้วตายเอามันตายก่อน เอ้ยเพื่อนตายไปแล้ว อยู่ไหนไหนเออเห็นความโหดของปืน เอ็ม หกสิบ ไหมครับ ผมเมื่อเจอป้อมนี้ยัดเข้าไปตรงนี้เลยโอ้ยเป็นไงครับนี่ <laughs> แต่ที่ผมชอบที่สุดคือปืนนี้นะครับ ได้รีวิวยังมีตังค์ซื้อยังไม่ซื้อนะครับ คือปืนนี้ชอบสุดแล้ว มาข้อเสียของเขาคือเกิดปุ๊บ reload ปั๊บนะครับ น่าจะเป็นการชักปืนมากกว่านะมา มามาตอนนี้ต้องรีบครับ เพราะว่าเหลือ สี่สิบวิแล้ว เออ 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 เหลือสามสิบวิแล้วเร็วเร็วไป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 เร็ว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 อยู่ไหนอยู่ไหนเอาเกิดโอ้โหด้วยความที่ไม่ได้เล่นนานนะครับไป เร็วเร็วเร็ว จะเอ๋เอาตายก่อน หัวระเบิดไปดิครับอืมอืมโอ้โห โอ้ย อ่าสรุปเลยนะครับ ปืนที่ ดีในระดับที่ผมใช้มาตั้งแต่เล่นเลยนะครับก็มีนี่ครับ M เอ้ย เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง ไม่ไม่ดีนะครับนี่ เอ เค สิบเจ็ด ใช้ได้ครับแล้วก็ เอ็ม สี่ นะครับใช้ได้ พี เก้าสิบ โคตรดีนะครับในระดับปืนกลเบานะครับ ต่อไปนะครับหลังจากที่ พี เก้าสิบ แล้วก็เป็น Badger น้ำผึ้งนะครับเป็นปืนกลที่ค่อนข้างที่จะเบานะครับยิงเบาน้ำหนักเบา <laughs> วิ่งไวนะครับ นี่แหละครับแล้วต่อไปก็ปืน จี สิบเอ็ด นะครับปืนนี้ข้อเสียไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ เกิดปุ๊บ reload ปั๊บครับ น่าจะเป็นเหมือนชักปืนครับผมเดานะไม่รู้จะทำมาทำไมนะครับมันแบบอุ้ยเสียเวลาครับ แต่ความแม่นยำของเขาแม่นหนักแล้วก็เคลื่อนที่ได้ไม่เร็วมากครับเอาแบบเอาแบบว่ามันเคลื่อนที่ เราเคลื่อนที่นะความเร็วปานกลางนะครับอ่าแล้วต่อไปนะครับก็เป็นปืน เอ อาร์ สิบ นะครับ เอ อาร์ สิบ นี่โหเราเคลื่อนที่เร็วปืนก็เบายิงก็เร็วแต่หน้าเราจะสั่นนะครับปืนค่อนข้างดีนะครับ ปืนนี้จะมีประสิทธิภาพตรงที่เมื่อเราอยู่ปานกลางและใกล้ๆนะครับสู้ได้ทุกคนนะครับอ่าแล้วปิดท้ายด้วย เอ็ม หกสิบ นะครับ เอ็ม หกสิบ การลั่นกระสุนจะปานกลางนะครับและก็หนักเคลื่อนที่ความเร็วเคลื่อนที่ที่เราใช้นะครับจะ ปานกลางไม่เร็วมากนะครับแต่ข้อดีของเขาคือลูกกระสุนเยอะนะครับน่าจะแปดสิบนัดนะครับอืมนี่ครับตัวนี้นะครับนี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ปืนที่ผมใช้มาตั้งแต่เล่นมานะครับก็มารีวิวให้ดูนะครับว่าปืนไหนที่เป็นยังไง ถูกใจไหมก็ขึ้นอยู่กับน้องนะครับว่าต้องไปพิจารณาเอานะครับว่า น้องจะใช้ปืนไหนนะครับก็เป็นอีกแนวทางในการเลือกปืนนะครับนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ